No matter what happens, even when this cost on me now, I promise you that I'll never let you go. Oh, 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 yeah, yeah. You หากแม้ว่าเหนื่อยแค่ไหน ฉันก็พร้อมจะสู้ต่อไป เพราะว่ารอยยิ้มของเธอ เธอรู้บ้างไหมว่าเธอนั้นคือพลัง And you เวลาที่ฉันอ่อนแอ แค่ขอเพียงเธอจับมือฉันไว้ ให้ฉันได้มั่นใจ ว่าคนที่อยู่ข้างกายของฉันนั้นคือเธอ ฉันอาจไม่ดีเลิศเลอไม่อาจจะทำอะไรเพื่อเธอได้เลยคนดี แต่ขอให้เธอได้รู้ tonight ดวงใจดวงเดียวที่มี ให้สัตย์กับเธอคนที่แสนดีกับฉันแค่เธอ จากนี้เป็นเราเสมอ You and I together, it just feels so right. ไม่มีการพลัดพราก is never ไม่ว่าจะเจอกับพายุร้ายแรงเท่าใด You and I together อย่าปล่อยฉันให้เหงา ไม่มีการอายลา is never ต่อให้ไม่เหลือชีวิตและโลกนี้จะดับสูญไป รู้ว่าฉันไม่ใช่เจ้าหญิง ที่จะรักผู้ชายดังในนิยายไม่เคยจะเสื่อม ฉันไม่รู้ข้างหน้าลำบากแค่ไหน เธอ แต่ขอให้เธอมั่นใจ ว่าฉันจะยืนข้างเธอได้ไป และให้เธอเชื่อใจ I promise you that I'll be right here baby. ฉันอาจไม่ได้เลิศเลอไม่อาจจะทำอะไรเพื่อเธอได้เลยคนดี แต่ขอให้เธอได้รู้ tonight ดวงใจดวงเดียวที่มี ให้สัตย์กับเธอคนที่แสนดีคือเธอเท่านั้น จากนี้เป็นเราเสมอ You and I together, it just feels so right. ไม่มีการพลัดพราก is ไม่ว่าจะเจอกับพายุร้ายแรงเท่าใด You and I together อย่าปล่อยฉันให้เหงา ไม่มีการเอ่ยลา is never ต่อให้ไม่เหลือชีวิตและโลกนี้จะดับสูญไป ฉันหยุดเดินเพราะความเหนื่อยล้าหลับตาลงนานเพราะความท้อใจ ในค่ำคืนที่มืดไม่มีแสงใด ฉันมองไม่เห็นแม้แสงดวงดาวแต่มีมือเธอที่คอยจับไว้ ฉันจะไม่กลัวแล้วแม้อันตราย You're the only one and I'll be there for you, baby. You and I together, it just feels so right. ไม่มีการพลัดพราก is never แม้ว่าจะเจอกับพายุร้ายแรงเท่าใด You and I together อย่าปล่อยฉันให้เหงา ไม่มีการเอ่ยลา is never ต่อให้ไม่เหลือชีวิตและโลกนี้จะดับสูญไป Just you and I, forever and ever.